สตาร์บอยนะครับ
หางนี้ไปชั่ว
ออกตัวจังหวะแรกผู้หมุนนะครับ ด้วยไปนะครับ
คือเพียงก็สร้างพ่อนี้
แหลมแล้วนะครับ เข่าข้อก็ได้พี่น้องโอ้ย
ไหลนะมันไหลนะ ไหลนะ
โอ้ยน่าเสียดายนะครับ
ตามเลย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